สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ เช้านี้บีจะมาเก็บผักชีค่ะ จะมาเก็บผักชีไปกินกับข้าวนะคะ กินกับน้ำพริก ผักชีเริ่มเก็บได้แล้วค่ะ เดี๋ยวบีก็ทยอยเก็บ เมื่อกี้รถผ่านเสียงดัง เดี๋ยวบีก็จะทยอยเก็บต้นใหญ่ๆไปก่อนนะคะ เลือกต้นใหญ่ๆไปกินกับน้ำพริกก่อนค่ะ ดีใจมากเลยนะคะ ผักชีได้เก็บได้แล้ว ปลูกหลายรอบมากแล้ว เป็นสิบสิบรอบเลย ไม่เคยได้กินเลยค่ะ รอบนี้ได้กินนะคะ เดี๋ยวก็จะมาโรยเมล็ดชุดใหม่เพิ่มค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นที่เมล็ดพันธุ์แล้วแล้วค่ะ นี่ค่ะ อ่อนๆกำลังกินเลย เดี๋ยวต้องทยอยกินค่ะ เดี๋ยวก็กินไม่ทัน เพราะว่าที่โรยชุดนี้คือขึ้นหมดทุกเม็ดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวบีก็จะรอกินผักชีของพี่ต้อมนะคะ ต้นข้างๆนี้เป็นต้นแรดิชค่ะ เขาไม่ลงหัวหรอกค่ะ ลงหัวนิดเดียว เขาเขาคงไม่ชอบอากาศบ้านบีก็ได้นะคะ แรดิช เพราะว่าที่บ้านคืออากาศร้อนมากๆ ถูกใจผักชีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวก็กินได้ทั้งรากเลยนะคะ เพราะว่าต้นเขาอ่อนๆ สวยงามค่ะ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกนะคะ ผักปลอดสาร ปลูกไว้กินเพื่อสุขภาพค่ะ เล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะคะ ถึงไม่เยอะ หอมมากเลยค่ะ ยิ่งเราไปเอามือไปโดนใบของเขากลิ่นผักชีกลิ่นหอมมากๆ เรดิชหัวนี้ น่ารักค่ะ ตามูตามิ นี่ค่ะ ได้ใหญ่สุดก็น่าจะประมาณนี้แล้วค่ะ เรดิช ไม่ไม่เป็นค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เอาเท่าที่ได้ เดี๋ยวจะเก็บ ตัดใบไปให้อ่าให้ไก่ค่ะ เดี๋ยวหัวก็เอาไปกินกับน้ำพริกด้วยกับผักชี เดี๋ยวเก็บอ่ากะกะเพรานิดนึงค่ะ จะเอาดอกกะเพราไปให้น้องเลิฟเบิร์ดให้น้องมีตังกับน้องถึงเงินค่ะ น้องเขาชอบกินดอกกะเพรา แล้วก็จะเอาใบไปผัดอ่ากะเพราหมูสับให้เด็กๆด้วย เช้ามาก็เดินเข้าสวนเก็บผักปลอดสารค่ะ ประหยัดปลอดภัยด้วยนะคะ มื้อนี้ก็ประหยัดไปได้หลายบาทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้บีฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้บีด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นแรงกำลังใจให้บีค่ะ อ่า บวบเหลี่ยมนะคะ ลูกกำลังสวยเลยค่ะ ต้นนี่คือต้นบวบเหลี่ยมค่ะ ผักที่ได้นะคะ วันนี้ก็จะมีกะเพราแล้วก็แรดิชขี้เหล็กขี้เหล็กตามูตามีนะคะ แล้วก็จะมีผักชีค่ะ ผักชีหอมมากๆ นี่ค่ะ ผักที่ได้ในวันนี้ ผักปลอดสาร บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ